กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางมารวย Channel ครับยก ตัวอย่างมา 1 ชนิดนะครับ เป็นชนิดละ 1 บาทครับเหรียญเล็กๆครับ แต่ก็มี คุณค่าครับมีความสำคัญ เนื่องจากว่าเป็น เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ว่ามีข่าวมาว่ามีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของเราต่อไปนะครับ จึงอยากจะมา นำเสนอครับเหรียญ 1 บาทนะครับ ที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้รับทราบข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญชนิด 1 บาทนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญบาททั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เหรียญแรกครับ เหรียญแรกครับเป็น เหรียญ 1 บาทครับ ปีพ.ศ. 2545 นะครับ ซึ่ง ปีพ.ศ. 2545 นี้ครับมียอดผลิต ออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ คิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ ซึ่งจะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้าย ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 266 ล้านนะครับ 25,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นกันนะครับสำหรับ เหรียญ1บาทครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ ถึงแม้ว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ ราคาที่ประเมินไว้นั้น ก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญ1บาทครับปีพ.ศ. 2545 นี้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ1บาทเหมือนกันครับ ปีพ.ศ. 2540 เหมือนกันครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ มียอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับการประเมินราคานะครับ เราก็ควรจะมารู้จัก ข้อมูลของเหรียญนั้นกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับชิวปัวนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญ1บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันโดยติดปากนะครับ หรือพ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะครับ ส่วน ด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2540 นั่นเองครับ ถัดลงมาก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายตัวเลขบอกราคานะครับสำหรับ เหรียญ1บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2540 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 350 ล้านนะครับ 660,600 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจาก ว่าอย่างที่บอกนะครับเหรียญ กษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนกันต่อไปนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีข่าวออกมานะครับ ว่าภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับแทบจะทุกพศครับจะมี ราคาที่สูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับ เนื่องจาก มีการเรียกเก็บคืนเหรียญไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 20 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันที่ เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญ 1 บาทครับปีพศ 2543 นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะกว่า 2 เหรียญที่ได้แนะนำมาแล้วนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ ส่วน ด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศ 2543 นั่นเองนะครับ ส่วน ถัดลงมาก็จะเป็นเลขบอกราคา โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ ปิดท้ายนะครับ ระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2543 นี้นะครับ มียอดผลิตออกมาที่ 468 ล้านนะครับ 610,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะเยอะกว่า 2 เหรียญที่ผ่านมานะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ สาเหตุหลักๆ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าได้มีการเรียกเก็บคืนเหรียญไปเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มี ข่าวออกมาว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้จะมีราคาที่สูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญ 1 บาทปีพศ 2543 นี้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันที่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ